มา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 เข้าไปเร็วๆนี่ <laughs> ถึงเวลาลงสนามแล้วจ้า
ยืนมืออยู่ทำไมอ่ะพี่เคนรีบๆเข้ามาสิ
ได้จ้ะ เออ ว่าแต่ ชุดนี้ ถอดไงวะเนี่ย เออ ที่รักจ๊ะ ถ้างั้น พี่ขอถอดชุดก่อนนะจ๊ะ
ได้ค่ะ
ขึ้นมาค่อยๆลุกนะจ๊ะ โอ้โห ถอดแล้วนะจ๊ะ
ถอดเลยค่ะ
อ่านี่ โอ้ โห มันหลายชั้นซะเหลือเกินอุ้ย โอ้ย ที่รัก กว่าจะถอดชุดนี้ออกได้เนี่ย พี่คนหมดอารมณ์พอดีอะดิ พี่ว่าทีหลังอะอย่าใส่ชุดนี้มาเลยดีกว่านะจ๊ะพี่ขอร้องแล้วนะ
ทำไมล่ะคะพี่เคนชุดเนี้ยออกจะสวย พี่เคนพี่เคนก็อดทนอีกนิดนึงสิของดีอ่ะมันก็ต้องใช้เวลานิดนึง
เออ เอาวะเอาวะ งานเนี้ยกูสู้เว้ย
ต่อเลยนะ
<laughs> ต่อเลยจ้ะ
เอ๊ะ ทำไมวันนี้พี่เคนทำตัวแปลกๆ ยิ่งคิดก็ยิ่งแปลก หรือว่า หืมกันนี่ แกเนี่ยยิ้มไม่หยุดเลยนะ มีความสุขอะไร ไหนแกลองเล่าให้ฉันฟังบ้างสิ
ก็วันนี้เนี่ยเป็นวันพิเศษของฉันนะสิ
เฮ้ยวันพิเศษอะไรอ่ะ แกเล่าให้ฉันฟังบ้างสิ ยิ่งแกพูดแบบเนี้ย ฉันก็ยิ่งอยากรู้เข้าไปใหญ่เลย
ก็วันนี้แฟนฉันอะให้ของขวัญฉันด้วยนะ แกดูนี่ เฮ้ย แกดูสิ ตัวเนี้ยเป็นน้ำหอมแบรนด์ดังเลยนะแก แกลองดมดูสิ
โอ้ยแก หอมมากเลยอ่ะ
ก็ต้องหอมอยู่แล้วแหละ ขวดนึงเนี่ยเป็นแสนเลยนะ
โอ้โห อิจฉาแกสุดๆเลยอ่ะ อ๋อ ใช่แล้ว กลิ่นน้ำหอมนั้นเหมือนกลิ่นของกันนี่เลย หรือว่าพี่เคนกับกันนี่ นี่มันไม่ใช่รองเท้าของฉันนี่ เฮ้ยแก นี่แกซื้อรองเท้าใหม่อีกแล้วเหรอ
ใช่อะแก ก็รองเท้าเก่าที่ฉันใส่เมื่อสองวันที่แล้วอะมันไม่ค่อยสวย แฟนฉันเนี่ยก็เลยพาไปซื้อให้ใหม่อะ
โรแมนติกสุดๆเลยอะ
เฮ้ยแก เดี๋ยวฉันต้องรีบไปทำงานก่อนนะ เดี๋ยวไว้เจอกัน
โอเค
บาย
บ๊ายบาย ที่แท้ก็เป็นของแกนี่เองยายกันนี่
อืม
โอ้ย
ยังไม่หมดเลยอะพี่เคน
โอ้ยที่รัก พี่เริ่มไม่ไหวแล้วนะ เหนื่อยแล้วอะ ไอ้ถอดทั้งหมดจริงๆหรอ
ไม่ใช่อะสิ ถ้าอย่างนั้นเราจะสนุกกันได้ไงอะพี่เคน
เออมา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 แกะต่อมา เฮ้ยคิม คิม นี่ นี่คิมกลับมาได้ไงเนี่ย
พี่เคนนี่พี่อย่าบอกนะว่าครีมเป็นเมียพี่อะ
ใช่ ฉันเอง ฉันก็ว่าทำไมแฟนแกถึงมีเงินซื้อของเปย์แกเยอะขนาดนั้น ที่แท้ก็เป็นผัวที่ไม่เอาการเอางานนี่เอง อยู่กินกับฉัน แล้วอย่าเอาเงินฉันไปเปย์เพื่อนฉันอีก
เคม คือฉันไม่รู้จริงๆนะว่าพี่เคนอะเป็นแฟนเธออะถ้าฉันรู้อะฉันไม่เอาแฟนเพื่อนมาเป็นผัวหรอก
แกหุบปากเลย ฉันคิดมาตลอดนะ ว่าแกเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีของฉัน แต่สุดท้าย แกก็คบแฟนเพื่อน
เออคิมคิมคิมฟังพี่อธิบายก่อนนะ คิมใจเย็นก่อนนะคิม ก็ที่พี่ต้องทำแบบเนี้ยก็เพราะคิมไม่เคยให้อะไรพี่เลยไม่ใช่เหรอพี่ก็เลยต้อง ยอมอดทนไปหากินข้างนอกเอาอะ
อ๋อ ทั้งหมดเนี่ย พี่คิดว่าเป็นความผิดของคิมนั่นเหรอ
เออ คิมพี่ไม่ได้หมายความงั้นนะคิมฟังพี่อธิบายก่อนนะคิม
พอเถอะพี่ไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้น ฉันต้องขอบคุณพี่ด้วยซ้ำที่ทำให้ฉันตาสว่าง ชีวิตที่อยู่สุขสบาย ฉันให้พี่อ่ะคงไม่พอสินะ
เออคิมมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคิมคือว่าเออ
พอเถอะพี่ออกไปจากบ้านฉันได้แล้ว ออกไปสิ ออกไป
ครีม พี่ขอโทษจริงๆนะครีม
ครีม คือฉันขอโทษ ฉันไม่รู้จริงๆอ่ะ
พอเถอะกันนี่ ฉันไม่โทษแกหรอก แต่ต่อจากเนี้ยเราสองคนก็ต่างคนต่างอยู่แล้วกัน คำว่าเพื่อนอะ ใช้กับคนอย่างแกไม่ได้หรอก ออกไปเลยนะ
ครีมแก
ออกไปสิออกไป
ออกไปสิไป